สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงจิดาภาเจริญพันธ์ทองดี หรือว่าหมอก้ามปูนะคะ ให้การรักษาทางด้านทันตกรรมจัดฟัน ทันตกรรมทั่วไป แล้วก็ทันตกรรมเพื่อความสวยงามค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกันเรื่องการทำวีเนียร์นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาให้ทำความรู้จักกันก่อนว่าวีเนียร์คืออะไร วีเนียร์ก็คือการที่เราเคลือบปิดผิวหน้าฟันนะคะ โดยใช้วัสดุที่มีความใสสวยขาวคล้ายคลึงกับฟันธรรมชาติ เพื่อให้ฟันมีความสวยงามมากขึ้นค่ะ วีเนียร์ที่รู้จักกันตามท้องตลาดนะคะ ก็แบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะคะ ก็คือคอมโพสิตวีเนียร์นะคะ และสองก็คือเซรามิกวีเนียร์ค่ะ ก็จะมาให้ให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างคอมโพสิตวีเนียร์กับเซรามิกวีเนียร์มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับคอมโพสิตวีเนียร์นะคะ ก็ใช้วัสดุที่เป็นคอมโพสิตวัสดุอุดฟันนะคะ ที่มีสีเหมือนฟัน ปิดเข้าไปบริเวณผิวหน้าฟันให้คนไข้มีฟันที่ขาวแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะ แต่ว่าวัสดุชนิดนี้ก็มีคุณสมบัติที่มีข้อจำกัดบางอย่าง เลือกเฉดสีได้ค่อนข้างจำกัดอาจจะได้ขาวในระดับหนึ่งนะคะ หรือว่าความใสก็อาจจะมีความเงางามได้แค่ระดับหนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ราคาจะมีราคาที่ถูกลงก็คือจะไม่แพงเท่ากับเซรามิกวีเนียร์นะคะ ข้อที่สามก็คือจะมีความขาวที่ค่อนข้างจำกัดเมื่อเราใช้งานไปความขาวความใสมันก็จะเหมือน fade ไปตามระยะเวลาในการใช้งานนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะก็คือความคงทนคอมโพสิตวีเนียร์ก็จะมีความคงทนที่น้อยกว่าเซรามิกวีเนียร์นะคะ อาจจะเมื่อติดสีติดกลิ่น หรือว่ามีการหลุดร่อนไปตามธรรมชาติ ก็อาจจะต้องมารื้อแล้วก็เปลี่ยนอีกรอบนึงนะคะประมาณในระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ ข้อที่ห้านะคะเเรื่องถ้าสมมติคอมโพสิตวีเนียร์มีอาการบิ่นหรือแตกก็สามารถซ่อมแซมได้ง่ายค่ะ ก็เพียงแค่เรามาอุดเติมฟันก็สามารถทำให้มันรูปร่างเหมือนเดิมได้ค่ะ ค่ะสำหรับเซรามิกวีเนียร์นะคะหนึ่งคือเราสามารถเลือกเฉดสีความขาวความเงาได้ตามหลายเฉดตามที่เราต้องการเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเฉดสีฟันเนี่ยประมาณเป็นสิบเฉดสิบระดับ ก็คือคนไข้สามารถเลือกได้ว่าชอบขาวประมาณไหนหรือระดับไหน ความเงาความสวยงามก็คือจะใสเหมือนฟันธรรมชาติจริงๆนะคะข้อต่อไปนะคะก็คือเซรามิกวีเนียร์จะมีความคงทนที่มากกว่าคอมโพสิตวีเนียร์นะคะเพราะว่าตัววัสดุเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยเปลี่ยนสีหรือว่ามีสีที่ค่อนข้างคงทนแล้วก็ถาวร ความเงาก็จะเงาเป็นธรรมชาติ ไม่เปลี่ยนไปตามระยะเวลาในการใช้งานของคนไข้นะคะ กินอาหารติดสีติดกลิ่นก็คือจะไม่มีจะน้อยกว่ามากๆค่ะแล้วก็ความคงทนในการใช้งานก็คือจะมีความแข็งแรงทนทานสามารถอยู่กับคนไข้ไปได้ประมาณ สิบ ห้าถึงยี่สิบ ปีเลยค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดก็คือเมื่อเซรามิกวีเนียร์ถ้าคนไข้เอาไปกัดอาหารที่แข็งมากๆ แล้วมีอาการบิ่นหรือว่าแตกเนี่ยค่ะมันไม่สามารถซ่อมแซมได้นะคะ อาจจะต้องรื้อแล้วก็เปลี่ยนตัววัสดุอุดชิ้นนั้นคือซี่นั้นใหม่เลยทั้งซี่นะคะ อันนี้คือข้อจำกัดที่แบบว่ามันไม่สามารถซ่อมแซมได้เหมือนคอมโพสิตวีเนียร์ที่มาอุดเติมได้ถ้ามันบิ่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูกันว่าการรักษาทำเซรามิกวีเนียร์หรือคอมโพสิตวีเนียร์ค่ะ จะสามารถแก้ปัญหาในฟันคนไข้ในเคสไหนได้บ้างนะคะ หลักๆเลยการทำเซรามิกวีเนียร์ก็จะทำให้ฟันมีความสวยขึ้น ขาวขึ้น แล้วก็รูปร่างฟันที่เปลี่ยนไปตามที่คนไข้อยากได้หรือว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่ายังมีข้ออื่นๆที่สามารถแก้ไขด้วยเซรามิกวีเนียร์ได้ก็คืออย่างเช่นฟันคนไข้มีลักษณะสีคล้ำหรือว่าสีฟันเปต้าที่มันสีแบบค่อนข้างเทาๆเนี่ยค่ะก็สามารถปิดสีด้วยเซรามิกวีเนียร์ได้นะคะ หรือว่าสำหรับบางเคสที่รู้สึกฟันตนเองเหลือง เราต้องการฟอกสีฟัน คือการฟอกสีฟันเนี่ยเราต้องมาฟอกเป็นประจำแบบทุกๆ ปีเพื่อให้สีมันคงที่นะคะ แต่สำหรับบางคนที่เบื่อการฟอกสีฟันหรือมีอาการเสียวฟัน ไม่อยากฟอกสีฟันแล้ว แต่ต้องการที่ฟันที่ขาวเอ่อเหมือนที่เราต้องการก็คือสามารถมาทำเป็นเซรามิกวีเนียร์ได้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนหรือฟอกสีฟันอีกเลยแบบเป็น สิบยี่สิบ ปีอะค่ะ นี่ก็จะตอบโจทย์ในคนที่ต้องการมีฟันขาวถาวรนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเคสนะคะว่าเซรามิกวีเนียร์เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหารูปร่างฟันหรือสีฟันในคนไข้เคสไหนๆได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นรายเคสเลยนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ คนไข้เคยทำเป็นคอมโพสิตวีเนียร์มาก่อน แต่ว่ามีการบิ่นแตกหรือว่าสีมันค่อนข้างเหลืองไปตามอายุการใช้งานอย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังไป คนไข้เขาก็เลยมาปรึกษาจะมาขอเปลี่ยนเป็นทำเซรามิกวีเนียร์นะคะ เราก็รื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นเซรามิกวีเนียร์ให้สีขาวขึ้น แล้วก็รูปทรงฟันที่คนไข้เลือกหรือว่าชอบนะคะอ่าหรือว่าเคสนี้คนไข้ก็ทำคอมโพสิตวีเนียร์มาแล้วเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกฟันมันสั้นไป แล้วก็ความขาวอ่ะมัน drop หรือว่ามันเหลืองขึ้นก็เลยต้องการเปลี่ยนรูปร่างฟัน แล้วก็ทำให้ฟันมันขาวขึ้นค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะ คนไข้ชอบแบบฟันมีเขี้ยวมากขึ้นก็เลยทำให้เขี้ยวมันเด่นขึ้นนะคะหรือว่าอย่างเคสนี้นะคะ คนไข้รู้สึกว่าฟันเอ่อมันป้อมหรือว่ามันสั้น คนไข้บอกว่าเหมือนเม็ดข้าวโพดนะคะ ก็เลยต้องการให้ฟันมันดูเรียงกันเป็นแผงมากขึ้น ให้มันดูเหลี่ยมมากขึ้น ก็เลยเลือกทรงฟันได้ แล้วก็ปรับสีฟันให้คนไข้ด้วยนะคะอ่าหรือว่าแก้ไขในเคสที่มีช่องว่างตรงคอฟันนะคะ อย่างเคสนี้ก็มีช่องสามเหลี่ยมตรงคอฟัน อย่างคนไข้บางคนจัดฟันมาแล้วมีช่องสามเหลี่ยมที่เหงือกร่นนะคะ หรือว่าทรงฟันที่เขาดูเป็นแบบสามเหลี่ยม คนไข้ก็อยากแก้ไขให้ฟันยาวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนทรงฟันให้มันดูเป็นวงรีขึ้น ไม่ไม่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ปิดช่องบริเวณตรงกลางฟันด้วยนะคะอ่าแล้วก็ที่ได้อีกอย่างก็คือสีฟันที่ขาวขึ้นด้วยค่ะอ่าหรือว่าอย่างเคสนี้นะคะ คนไข้เคยผ่านการที่จัดฟันมาแล้วเนาะแต่ว่า ฟันอะมีการบิดซ้อนเกเพราะว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์แล้วก็มีการห่างนะคะฟันบิดซ้อนเกเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถแก้ไขโดยการใช้วีเนียร์แปะแล้วก็เรียงให้มันเรียบสวยเป็นระเบียบได้โดยไม่ต้องจัดฟันรอบสองนะคะอันนี้ก็จะตอบโจทย์ในคนไข้ที่อยากฟันสวยไวก็คือสามารถเสร็จภายในสองเดือนค่ะไม่ต้องจัดฟันเป็นสองปีสามปีนะคะอ่าสำหรับบางคนเคสนี้ก็คือจัดฟันมาแล้วเนาะแต่ว่าฟันงุ้มดูได้จากฟันคนไข้อะค่ะค่อนข้างงุ้มเข้าไปด้านในทำให้ริมฝีปากดูตกอันนี้ก็คือสามารถแก้ไขทำวีเนียร์ให้ฟันนะคะดูตรงขึ้นแล้วก็มีระเบียบมากขึ้นได้ค่ะอย่างเคสนี้ก็ฟันสั้นเนาะเหมือนรูปร่างฟันเขาซี่นี้ก็คือรู้สึกว่ามันไม่เสมอกับเพื่อนก็สามารถมาทำวีเนียร์แล้วก็เปลี่ยนแปลงรอยยิ้มทั้งหมดได้สีฟันแล้วก็รูปร่างฟันค่ะอันนี้ที่บอกฟันฟันซี่นี้บิดซ้อนเกเล็กน้อยแล้วก็ห่างเราก็สามารถทำวีเนียร์ให้ให้มันตรงขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องจัดฟันใหม่โอเคประมาณนี้นะคะ